อ่ะที่รัก ที่รักหลับตาแล้วก็ช่วยนับ1 ถึง 3ให้หน่อยสิ คือเขามีอะไรจะเซอร์ไพรส์ที่รักอ่ะ
หนึ่ง สอง สาม ไอ้ป๊อปมันอยู่ไหน ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ไอ้ป๊อปมึงออกมาเดี๋ยวนี้นะ กูรู้มึงอยู่แถวนี้อะ
ถ้านายกลัวเมียนะ ออกจากแก๊งเราไปเลย เออดีอะเธอดีมาตอน
นี่พี่เบนซ์พี่เพิ่งโดนหมาบ้ากัดมาไม่ใช่หรอ แน่ใจนะว่าไม่ไปหาหมออ่ะ
หมาตัวเล็กนิดเดียวเองไม่เป็นไรหรอก โอเคนี่
งั้นฉันขอกินคำนึงได้ไหม
นั่น
ค่อยยังชั่ว ฉันเพิ่งไปอ่านในเน็ตมา คนที่เพิ่งโดนหมาบ้ากัด มันจะหวงของ ดีนะที่พี่ไม่เป็นไรอ่ะ
ที่รักเชื่ออะไรแบบนั้นด้วยเหรอไร้สาระ
นี่ที่รัก น้ำเย็นชื่นใจไหม
ก็เย็นชื่นใจนะ
ไหนพี่ลองดื่มอีกคำสิ
เดี๋ยวรอแป๊บนะ พี่ขอไปฉี่แป๊บนะปวดฉี่มากเลย
ใจเย็นใจเย็น นั่งลงนั่งลง ไม่นั่ง เก่งมาก ขอมือหน่อย โอ้น่ารักน่ารักน่ารัก ไหนเห่าด้วย อู้หู
ฮัลโหลซีน เฮ้ยโอ้ร้านนั้นไม่เอาร้านนั้นไม่อร่อยอ่ะพี่มีร้านหนึ่งร้านนั้นเด็ดมากเลยนะเออเดี๋ยวพี่แนะนำให้นะโอเคเดี๋ยวพี่กำลังไปโอเคนะ
ไปไป ไปไหนวะ
ไปกินข้าวอ่ะ
เฮ้ยไปด้วยดิ
เฮ้ย มันยังไม่อิ่มอีกเหรอวะเนี่ยมึงกินลูกมะละกอลูกเบ้อเร่อเบ้อเทิ่มเลยมึงทำไมยังกินไม่อิ่มวะเนี่ย
แตงโมเฮ้ยกูแค่เรียกน้ำย่อยเว้ยเฮ้ยมึงก็เรียกน้ำย่อยเลยดิอ่ะ
อ๋อ
กูไปด้วยนะ
กินได้เหรอ ลูกมะละกอนะ
ไปครั้งนี้ใส่พานใหม่ อร่อยไหม
ได้อยู่ เฮ้ยป๊อป มือถือใครตกอยู่ตรงนั้นวะ โอ้ iPhone 15 Pro Max ซะด้วยโอ้รุ่นนี้แพงมากเลยนะสมัยกูอยู่อเมริกากูก็ใช้รุ่นนี้แหละแพงจริงเฮ้ยกูว่ามึงรีบใส่กระเป๋าดีกว่าเดี๋ยวเจ้าของเครื่องมาเห็นจะซวยนะเว้ย เฮ้ยป๊อปกูว่าเราปลอดภัยไว้ก่อนเราไปซื้อกับข้าวไปกินบ้านมึงดีกว่าไหม เผื่อเจ้าของเครื่องเขามาแถวนี้มาตามหานี่อดเลยนุ้ยถ้าเขาเห็นน่ะอดเลย
จริงด้วยว่ะ
ไปซื้อกับข้าวไปกินบ้านมึง
มึงเอาเงินนี่ไปซื้อกับข้าวด้วยเดี๋ยวกูไปรอที่บ้านกูเอา
จะบ้าเลยป๊อปเงินแค่นี้จะไปพออะไรวะนี่ซื้อผัก2 กิโลก็หมดแล้วเนี่ย
งั้นเอาไปหมดกระเป๋านี้เลย
โอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านมึงนะ
กูไปรอที่บ้านนะ
โอเค เฮ้ยป๊อป มึงรีบเอาโทรศัพท์ออกมาแบ่งกันได้เลยเว้ย
ไอ้เบนซ์ไอ้โง่จะแบ่งยังไงวะ จะให้หั่นครึ่งยังไง อีกอย่างนะมือถือเครื่องนี้ จะขายได้ราคาหรือเปล่าก็ไม่รู้ งั้นเอางี้ อาหารมื้อเนี่ยกูเลี้ยงใช่ไหมล่ะ งั้นมือถือเครื่องเนี้ยกูขอแล้วกัน
เฮ้ยจะบ้าเหรอวะไอ้ป๊อต กับข้าวมื้อเนี้ยมึงต้องกินด้วยกันกับพวกกูหรือเปล่าวะฮะ และอีกอย่างอะนะกระเป๋ามึงก็มีแค่ไม่กี่บาทเองอะไม่กี่ร้อยเอง แต่เครื่องมือถือเครื่องเนี้ยถ้าเอาไปขายเนี่ยมันน่าจะได้เป็นหมื่นเลยนะเว้ยเอาออกมา บ้าเปล่าเลี้ยงข้าวแล้วจะจบเนี่ยออกมา
โอ้ยจอแตกซะด้วย ขายได้ถึงหมื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวเช็คราคา โอ้ย ชื่อกูหายไปไหนวะ ซิน ขอเข้าเครื่องพี่หน่อยดิ
ได้สิ
เอาเฮ้ย สรุปนี่มือถือกูนี่หว่า
อ้าวเลอเฮ้ยแล้วมันไปตกอยู่ตรงนั้นได้ไงวะ เฮ้ย
นั่นดิ
โอ้
ไปตกอยู่นั่นได้ไงวะ
ใช่ไม่ได้ไงวะ
แล้วเคสหายไปไหนวะเนี่ย
พี่ป๊อปเมื่อกี้ฉันเก็บเคสมือถือได้อันนึงอะไม่รู้ว่าใช่ของพี่หรือเปล่า
เฮ้ย ใช่มันเคสของพี่
เฮ้ยป๊อป เฮ้ยวันนี้แต่งตัวหล่อเชียวนะไปไหนมาวะ
มึงไม่ต้องมาทำเป็นชมกูเลย เรื่องเมื่อวานที่มึงสองคนหลอกกูอ่ะยังจำได้นะเว้ย
แม่ป๊อปมึงก็อย่าคิดเล็กคิดน้อยดิวะ อาทิตย์หนึ่งมึงมา collab กับช่องกูเนี่ยมึงก็ให้กูเป็นคนแกล้งมึงบ้างดิวะไอ้ป๊อปโอ้อะไรเนี่ย
เออ แล้วนี่ มีธุระอะไรกับกูเปล่า
อ๋อคืองี้เว้ย คือเพื่อนกูเนี่ยเพิ่งกลับมาจากอเมริกาเว้ยคนเนี้ยสวยมากเลยนะเว้ย มึงสนใจเปล่าวะเดี๋ยวกูแนะนำให้มึงรู้จัก
เฮ้ย เอาดิเมื่อไหร่ดีอะ
ตอนนี้เลย งั้นเดี๋ยวกูขอถ่ายรูปมึงส่งไปให้มันดูก่อนนะ เฮ้ย กูรีบจนกูลืมเอาโทรศัพท์กูมาเลยเนี่ยเห็นไหมเฮ้ยซิงมึงเอาโทรศัพท์มาเปล่าวะเดี๋ยวกูถ่ายรูปพร้อมหน่อย
อุ้ยกูก็ไม่ได้เอามือถือมา
อ้าวแล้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 ว
เฮ้ย นี่เป็นแผนของมึงสองคนเปล่าวะฮะ
โอ้ยป๊อปมึงเห็นกูเป็นคนแบบนั้นหรือกูถาม
เออมึงอะคนแบบนั้นแหละ
แล้วแต่นะเว้ยเออก็แล้วแต่นะไปเถอะ
เออเดี๋ยว เออ เอาโทรศัพท์กูถ่ายก็ได้
เออสวยมากเลยนะกลับมาจาก อเมริกา
กูยินนี่นะตรงนี้วิวดี
ได้ ให้ปลดล็อกแป๊บนึง เดี๋ยวนะ โอเค เฮ้ย ขยับนิดนึง โอเค เฮ้ย วิวสวยนะ แต่ เฮ้ย แต่มึงถือของแบบนี้มันดูไม่สวยว่ะ เฮ้ย ซิมช่วยมันถือของหน่อยดิ
ได้ดิ กูช่วยเอง
เอานะ โอเค หนึ่ง สอง สาม แชะ ขยับหน่อย ขยับซ้ายนิดนึง หนึ่ง สอง สาม แชะ ดูนะ ขยับ ขยับ เออ หนึ่ง สอง สาม แชะ เออ เฮ้ย ดีว่ะ ดี เออ สวยมากเลยว่ะ เออ เออ ปุ๊บ ปี๊ด โอเค เฮ้ย มึงรอฟังข่าวดีจากกูนะเว้ย เดี๋ยวกูไปก่อน เดี๋ยวกูส่งให้มันก่อนนะ โอเคนะ เจอกัน
เออ จริงๆ แล้วไอ้เบนซ์ก็เป็นเพื่อนที่ดีนี่หว่า เอ้า เฮ้ย มือถือกู สิ เอ้า เฮ้ย ของกู ปะโถเอ้ย เสียท่ามันจนได้จมูกโต เออ ช่างมัน ให้กูโง่บ้างก็ได้ ปกติมึงโง่บ่อยแล้ว